ชายคนนี้เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เขาเข้าร้านอาหารไหนก็ตามร้านอาหารนั้นจะโด่งดังในทันที แต่ก่อนที่จะทำเช่นนั้นพวกเขาต้องนำเสนอจานอาหารที่อร่อยต่อหน้าเขาก่อน ถ้าหากมีสูตรอาหารใดที่ผ่านการตรวจสอบของเขา ชายคนนี้จะซื้อร้านอาหารนั้นไป ทีละอย่างทีละอย่างหลายจานถูกนำเสนอแก่เขา แต่ชายคนนี้กลับปฏิเสธทุกจาน หลังจากชิมจานหนึ่งเขายังถึงกับถมน้ำลายออกไป ชายคนนี้มีใจดีจึงให้โอกาสสุดท้ายกับร้านอาหารนั้น หลังจากนั้นผู้จัดการร้านจึงเข้าไปในครัวเอง และขอให้เด็กสาวที่ขี้เกียจที่สุดในร้านทำจานอร่อยให้เขา เพราะคนอื่นๆต่างนำเสนอจานของตัวเองต่อหน้าชายคนนั้นแล้ว แต่คนอื่นๆก็เริ่มล้อเลียนเด็กสาวว่าเธอไม่สามารถทำสลัดได้แม้แต่ชามเดียว แต่เด็กสาวก็เพิกเฉยต่อพวกเขาและเริ่มทำงาน เธอเริ่มเดาสูตรที่ถูกปฏิเสธทั้งหมด เธอมีเวลาเหลือน้อยมาก แต่เด็กสาวไม่รู้ว่าชายคนนี้คือคนที่เธอทำรอยขีดข่วนบนรถโดยบังเอิญเมื่อไม่กี่วันก่อน ขณะที่เธอยืนอยู่ที่ชั้นสามโดยเข้าใจผิดว่ามันคือชั้นสอง เมื่อจานเสร็จเรียบร้อยผู้จัดการก็เดินไปหาชายคนนี้ ชายคนนั้นคิดว่าครั้งนี้ก็อาจจะไม่มีจานที่ดีอีกเช่นเคย แต่เมื่อผู้จัดการเปิดจานออกชายคนนี้ก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นที่ชวนดึงดูด ราวกับว่าเขาไม่เคยเห็นจานแบบนี้มาก่อน เมื่อเขาชิมอาหารนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว และเขาก็จ้างคนที่ทำจานนั้นเป็นเชฟประจำของเขาทันที